กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มินี่มามาพ่อกับบ่าวน้อย คนสะหวันคือเก่าพี่น้องเอ้ยเสียงมันสีดังเลยนะ มินี่บ่าวน้อยสิพามาเบิ่งกัน ล้อแท้พี่น้อง สิใส่รถตู้พี่น้องรถตู้ของฮุนไดรอชมเลย ตอนนี้บ่าวน้อยกำลังแกะพี่น้องสิให้เบิ่งว่าแกะจังได นี่เนาะแกะแล้วพี่น้องเอ้ย แกะเรียบร้อยแล้ว เขาก็จับเนี่ยจับอยู่ข้างนอกถ้าจับทางในมันสิล้อมันจะเป็นรอยพี่น้องเป็นรอยแท้ ล้อได้คือกันเลยพี่น้องเอ้ยจับนี่ ไม่ต้องจับทางนี้เนาะสังเกตง่ายๆเนาะสิจับนี่ อันนี้เขามาจับขอบนอกเนาะพี่น้องเนาะ ล้อมันบ่เป็นรอย ล้อมันเชียงงามขายมือสองก็สิราคามันสิบ่ตกพี่น้องเอ้ยมันสิบ่มีตำหนิ นี่คือเป็นล้อแท้พี่น้องเนาะ ล้อแท้ Made in Japan พี่น้องเห็นบ่นี่ Made in Japan ล้อแท้พี่น้องเอ้ย ใส่แล้วก็เติมลมไนโตรเจนเนาะพี่น้องเนาะทางไนโตรเจน แล้วก็มาถ่วงเครื่องนี้พี่น้องเอ้ย เครื่องถ่วงกำลังใส่ยางเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ไปเลยพี่น้องเอ้ยไป นี่เครื่องทันสมัยพี่น้อง ปั๊บ ช่างนิกคนสารวันพี่น้องเอ้ยมานี่
เอาอย่าง
แป๊วแม่แป๊วแม่
นี่ยายาง
นิกแป๊วแม่
เบาเบามากเลย
เติมลมพี่น้องไม่เติมลม ลมไนโตรเจนถ่วงล้อนี่คนสารวันกันเด้อพี่น้องเด้อ
สารวันเด้อวันนักเรียนเด้อวันไปเด้อ
อ่า
โดดเด้อ
นี่เนาะพี่น้องมาเบิ่งขามันขึ้นเนาะ นี่แหละ เราต้องการเราต้องการขามันลงศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อลังติด ติดตะกัวพี่น้องตะกัวแบบนี้แหละ ใช่อะเนี่ย
ตะกั่ววัยรุ่นเอ็ก
หมุนพี่น้องหมุน
ตะกั่วแท้
กลมดิกพี่น้องเอ้ย ลงแล้ว เหลือสิบพี่น้อง ต้องติด
ตะกั่วตะกั่วแท้ต้องเอาเกี่ยวกัด
ยืนให้กำลังใจกันเต็มเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยคนน้องอีกเด้อ
<laughs> ดวงล้อเรียบร้อยพี่น้องลง ไปเบิ้งแน่เบิ้งแน่เบิ้งแน่ ขาคือศูนย์พี่น้องเดี๋ยวลงได้ วิ่งร้อยกว่าท้องร้อยกับบชันพี่น้องเอ้ย สั่งปอนกับล่างล่างเนาะเซ็กลมเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยต้องล่างเซ็กรั่ว ย่างใหม่ก็ต้องเซ็กรั่วพี่น้องเอ้ยเพื่อความชัวร์ของลูกค้าเนาะพี่น้องเนาะ สั่งปอนคนนั้นจังหวัดนครปฐมนี่แหละพี่น้องเอ้ย คนแห่งงานของวันนี่แหละ ขยันพี่น้องขยันทางปอน ล่างเรียบร้อยพี่น้องปอกกระชันโมมี่เนาะ ปอกกระชันเป็นปอกกระชันแท้ลูกค้าซื้อมาเองเนาะ ดึงตูดขึ้นแน่เด้อทางปอนเด้อ ใส่นะพี่น้องใส่ทางปอนยงล้อขาวหลดขาวเข้ากันครับพี่น้องเอ้ย ลำลำ รอชมตอนใส่สีล้อเนาะว่าจะเป็นจังได รอลงตัวพี่น้องเอ้ย งามแฮงล้อสีขาวรถสีขาวพี่น้อง โอ้ย อันนี้สุดยอดเลยพี่น้อง งามแฮงพี่น้อง ไอ้แนมเห็นก็ว่าล้อแท้เลยนี่ ล้อแท้พี่น้องล้อแท้ โอ้สเต็ปนี่พี่น้องเลย ส้มรอบคัน รอพี่น้องงามแฮงพี่น้องเอ้ย นี่ครับบอลมาหน่อยงานพ่อธนพัฒน์พี่น้องสารยา พ่อธนพัฒน์สารยาครับ ต่อแห้งสั่งแล้วเนี่ยเอ้ย บอลเห็นงานพี่น้องพูดละอยู่ข้างใน มันกระชีสั่นนี่นะพี่น้องเนาะ รอพี่น้องรอรถสีขาวรอสีขาวเข้าคัดอำลำพี่น้องเอ้ย บ้านแจวบองพูดละ เดี๋ยวเราเอางามพี่น้อง โอ้ยเลือกเบิ่งพี่น้องเอ้ย หมักแบบใดก็มาเด้อพี่น้องเด้อ บ่สิล่อแท้ล่อบ่แท้กันพี่น้อง มีเบิด รถกระบะเนาะ โอ้ยโชคพี่น้องของแต่งนี่ล่อรถเก๋งเนาะ โชคแต่งเนาะโชคโหลด standard ครบพี่น้องนี่จานฮับเบรกเนาะ สุดยอดเลย เข้ามาชมในร้านเนาะร้านก็ใหญ่อยู่พี่น้องเลยพอสมควรนี่แหละ ล่อหลายหลายร้อยอยู่ วันนี้สิขอจบคลิปพี่น้องเอ้ยขอกล่าวว่าสบายดี